5 10 10 10 เอาอะไร
Five.
5 โอเค five she try five <laughs> 15 ล้านยูโรเลยนะ เป็นเจ๊อ้อยเลยนะพี่
ไม่รู้
อ่ะโชคดีเฮงๆนะคะ คุณพี่ พี่สาวอ่ะขูดดู พี่สาวคนสวยอยากจะรวยเหมือนพี่อ้อย อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ได้อะไร
5,000 ยูโร
เออ เอาเนี่ย ถูกมาเดี๋ยววันนี้ได้ขึ้นเรือยอชต์
แล้ว
ล่องเรือ
ไม่แล้วน้องกำลังจะรู้เลยแล้วแบบไม่เป็นระเบียบเลยอ่ะ
ดูซิดูซิดูซิ เดี๋ยวถ้าได้5,000มาเนี่ย เจ๊แม่งช้อปปิ้งหมด street เลย
เพื่อน้องได้ ให้100 ยูโร
เอ้ย ขอบคุณค่ะพี่สาวเออให้มันถูกก่อนนะ ให้มันได้ก่อนนะ
แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าถูก
เอาขูดไปให้หมดแหละเดี๋ยวก็รู้เองแหละ
แล้วไงล่ะ
ก็เดี๋ยวขูดก่อน
แล้วไง
นี่
ไม่เข้าใจอะ
คนนี่ไอ้คนไม่เข้าใจ
not understand it
ไอ้คนที่ไม่เข้าใจส่วนใหญ่นะ มันมักจะได้รางวัลพี่รู้ไหม ขูดครั้งแรกเนี่ยมันเป็น first time เนี่ย เข้าใจปะ first time experience เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลย ดูซิได้เลขอะไรบ้าง โอ้โหเอาขูดออกไหมหมด
คูณห้าคูณห้าคูณห้า
ขูดขูดขูดไหมหมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะมาดูด้วยกัน เพราะหนูก็
มันจะรู้ได้ไงวะ
ไม่เคยเล่นของสเปนอะนะ ต้องเข้าใจนะ อาจจะถูกรางวัลแล้วก็ได้นะคะ
ถูกแล้วค่ะ
ไหนดูซิ
5,000 ยูโร
เดี๋ยวดูซิถูกไหม